เสือเนตรนารีมสองมสามน่าจะได้นะคะ เดินชมป่ากันหน่อยตะกี้ไปเที่ยวแล้ว ทีนี้เดินชมป่า ชมทำไม เนาะนั่นน่ะ
ชมความงามชมความ
ชมความงามอ่ะพร้อมนะพุ่มกับพร้อมนะคะ สารภัญเดินชมป่าในพนามีสัตว์มากมายบัดนี้มาหายไป คนจะไรแอบไปไล่ยิงคนจะไรแอบไปไล่ยิงเหลือแต่แมลงอันนั้นก็แมงมี อันนี้ก็แมงวันมาตอมอีฉันอยู่ มือมาตอมอีฉันอยู่มือ มือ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  มือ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 เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
เออ ได้ไหมคะสารภัญเดินชมป่ายังไง สารพัน
อ่าเอาใหม่แล้วเอาใหม่นะคะเอาใหม่ อ่าโอเคอีกรอบหนึงนะคะอีกรอบหนึ่งและจะหาหมู่ที่จะได้เดิน
เอาเอาวันนี้เลือกเอามูที่เก่งที่ ใช่ไหมคะ เออเด้อ
สารภัญเดินชมป่าในพนามีสัตว์มากมายบัดนี้มาหายไปคนจะไรแอบไปไล่ยิงคนจะไรแอบไปไล่ยิงเหลือแต่แมลง นั่นก็แมงมี อันนี้ก็แมงวันมาตอมอีฉันอยู่ วือมาตอมอีฉันอยู่ วือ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  วือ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 
เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน โอเค
โอเค